หลังจากมันสั่งจาก สั่งมันจากตัวนั้นแล้วก็ รถมันก็สิแล่นมาพี่ <coughs> ระบบ ดัม เอาให้พี่น้องเบิ่งว่าระบบดัมมันเป็นจั่งใด
ออกเล่นที่หมดตัว
ครับ ก็สิแล่นมาพี่ แล่นมาพี่แล้วก็รถก็สิถอย ถอยคืนเข้าไปในดัม เวลารถมันก็สิถอยคืนเข้าไปในดัม ก็จะมีคนอยู่ประจำดัม ถอยเข้าดัมแล้วก็ ก็สิมีพนักงาน ประจำดัม มาล็อกโซ่ ล็อกโซ่ ล็อกโซ่ใส่กับคานหน้าไว้ โซ่เส้นใหญ่ๆ โซ่เส้นใหญ่ๆก็สิล็อกใส่กับคานหน้า โซ่เส้นใหญ่ๆเราก็สิล็อกใส่คานหน้าไว้ รถที่คันต่อมาก็สิขึ้นมารออยู่หน้าดัม ก็สิขึ้นมา คันต่อมา สิแล่นไปทางหน้าดัมแล้วก็จอดรออยู่นี่ซะก่อน จอดรออยู่ แล้วก็ โซ่ที่เราล็อกแล้วมันก็สิประมาณนี้พี่น้อง เอาล็อกโซ่ไว้เรียบร้อย กันบ่ให้รถตก กันบ่ให้รถถอยหลังลงไป เราก็มีไม้มีเหล็ก มีเหล็กใหญ่ๆให้ ให้ล้อหลังไป ดันไว้ ดันล้อหลังไว้ เวลาเปิดฝาท้ายพร้อม อ่า ก็สิมี แล้วเราก็สิยกดัม ทำการยกดัมขึ้น ยกดัมเทมัน ยกหน้าขึ้นเลยรถ ดัมที่เราเอามาใช้นี่ก็คือดัมรถสิบล้อยกมาหมดเลย ยกมาเทิงกระบะเทิงดัมเทิงหยังยกมาเบิดเลย ของรถสิบล้อ มันก็สิไหลลง ไหลลงจืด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 แป๊บเดียวพี่น้อง มันขึ้นได้ที่แล้วมันก็สิไหลลงจืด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 แป๊บเดียว จืดลงไป ใช้เวลาบ่โดน ประมาณบ่ถึง บ่ถึงสี่ห้านาทีดอก ประมาณสามสี่นาทีนี่ล่ะ ประมาณเบิ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ลงดัม ดัมเราก็สิลง พอมันมันเทเบิดแล้ว ดัมก็สิ ปล่อยลงแล้วก็ปลดโซ่ อืม
มันต้องถอยหลังสุดไปนะ
สิมีพนักงาน
เพราะมันน่าจะหนักอยู่มากนะ ไม่เลิฟ โอ้นี่เลิฟ
ปลดโซ่ ความปลอดภัยมีสูงพี่น้อง เราเซฟความปลอดภัยมีสูง พอเราปลดโซ่แล้วเรียบร้อย รถพร้อมออกแล้วก็ เจ้าของรถเพิ่นทำความสะอาดอยู่ฝาท้ายปิดฝาท้ายเพิ่นก็สิ ขยับออกรถออกไป เวลารถแล่นออกมาจากดัมก็สิเลี้ยวลงไป เลี้ยวลงไปนี่อ้อมไปขึ้นตาชั่ง รถก็สิแล่นลงมานี่ มันก็สิเลี้ยวลงไปเลย พู้นอ้อมไปขึ้นตาชั่งบัด พู้นสั่งรถเป่าพู้น สั่งรถเป่าอยู่พู้น อยู่หน้าออฟฟิศ คันต่อมาก็สิถอยเข้า ถอยเข้าคือเก่า ใช้เวลาบ่โดนพี่น้อง เร็ว ระบบดัม จำพวกรถที่บ่มีดัมนี่เราก็ เอาขึ้นมา เทิงดัมเบิด รถบ่มีดัมประจำตัวรถ แต่ว่ารถเกษตรนี่บาง บางรุ่นบางคันนี่เพิ่นก็สิมีดัมของเพิ่นเอง มาเพิ่นก็สิเทโลด เททั้งลุ่มบ่ได้ขึ้นเทิง แต่ว่าสำหรับรถที่บ่มีดัมก็ขึ้นทางเทิงดัม เราก็ จัดการเฮ็ดให้ คันมันต่ำเราก็มีไม้รองเด้อพี่น้อง รถมันต่ำนี่แหนบมันสิ บรรทุกหนักๆแหนบมันสิไปค้ำ เพราะฉะนั้นเราก็สิต้องใช้ไม้รองใส่แป้นใส่หยังให้รองเหยียบ จึ๊บ ก็สิขึ้นไป อ่า ขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปงอยแล้วก็ หมุนแหนบมันสิไปชนกับเหล็กตัวดัน คันเราบ่รองเราก็รองให้ แล้วก็ล็อกโซ่คือเก่า
หย่อนไว้นิดนึงต้อง
ทำการล็อกโซ่ ล็อกโซ่ใส่ ล็อกโซ่ กันบ่ให้รถไหลกาย กายตัวดันลงไป หลังจากล็อกโซ่แล้วก็ เปิดฝาท้าย
ต้องแย่ด้วยนะต้อง
สูงเติบอยู่พี่น้อง ดั้มก็สูงประมาณท่วมหัว แล้วก็ตักมันออกเรื่อยๆ เพราะว่ารถ มื้อนี้รถส่งมันมีคันเดียว รถส่งมันคันเดียวก็เลย ต้องได้ท่าซะก่อน ก็เลยตักกองไว้ซะก่อน รถอีแตน แบบนี้ก็เวลาเทมันก็สิลงง่ายเพราะว่าพื้นมันเรียบ นี่คือ เอาระบบดั้ม ระบบดั้ม ลานมันให้พี่น้องเบิ่ง ปึ๊บ โอ้ มันบ่อยากลง มันมันหัวน้อยมันบ่อยากลง อืม บ่ไหล บ่มีคนไปแหย่มัน มันบ่ไหล <laughs> ขนาดขึ้นสูงเต็มที่แล้วเดะ ต้องได้ใช้ไม้สุ ไม้ทั่งมัน <laughs> มัน มันหัวน้อยแล้วมันแจบ เออ มันบ่อยากไหล ทั้ง ๆ ได้ขึ้นสุดแล้ว ต้องได้ใช้ไม้สุ ไม้ทั่งช่วยมัน <laughs> มันหัวน้อยบ่อยากลง แต่คันลงแล้วมันก็สิไหลเริ่มลงไปพี่น้อง โอ้ มันขึ้นบ่สุด ดั้มยังขึ้นบ่สุด โอ้ แน่นคักแท้มัน แสดงว่าเขาเจ้ายัดอย่างใหญ่นะ ยัดแน่นเดะ เขาเจ้ายัดแน่น เจ้าของมันเพิ่นยัดแน่น แล้วเนี่ยมันก็เป็นมันหัวน้อย มันบ่ไหล บ่อยากไหล หัวน้อย <laughs> อ่า ไปแล้ว <laughs> เขาเจ้าย้านมันบ่หมด เขาเจ้าก็ย่ำลง เหยียบลงมันก็แน่น อ้าว เป็นอันว่าลงเรียบร้อย อันนี้มื้อนี้เอาระบบดั้มมัน ลานมัน ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ตามขั้นตอนนี้ล่ะ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ